สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ มื้อเย็นครับมื้อเย็น วันนี้เราจะทำอะไรกินโอ้ฝูงบินต่ำมาครับ ฝูงบินต่ำ ครับ วันนี้เมนูนะครับ ยำมะม่วงนะครับยำมะม่วง นะครับ มะม่วงที่เก็บมาจากต้น นะครับ วันนี้เราจะมายำมะม่วง นะครับ วิธีการยำครับเครื่องปรุงไม่มากนะครับ เรามาดูเครื่องปรุงนะครับ น้ำปลาร้า พริกป่น น้ำปลา น้ำตาลทราย นะครับ แล้วก็ผงนัว ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยเขาว่า เนาะ แล้วก็มีน้ำพริกนรกปลาป่นนะครับน้ำพริกนรก อันนี้ ครับ เดี๋ยวผมจะยำ ให้ดูนะครับ จะยำให้ดูว่า วิธีการยำ ไม่ต้อง ครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับหนึ่ง เราจะลงก่อนเลยน้ำปลานะครับ น้ำปลาลงไปก่อนนะครับ1ช้อน นะครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย นะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ให้หวานมากแล้วก็ผงนัวนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ แล้วตามด้วย พริกป่นนะครับเป็นคนชอบเผ็ดเป็นคนชอบเผ็ดครับใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย นะครับ และตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ ใส่ไป1ทัพพีครับเติมอีกนิด ครับ ใส่มากอร่อย ครับ แล้วเมื่อกี้ลืมบอกไปอีกนิดนึงนะครับนี่คือปลาทูทอด ฉีกนะครับ ปลาทูครับ แล้วก็ตัวนี้จะใส่ทีหลังนะครับถ้าใส่แล้วมันจะทำให้ มันจะไปฟูด้านในนะครับ ส่วนผสมครบนะครับ แล้วคน ดูรสชาตินะครับแล้วชิมดูรสชาติรสชาติใครรสชาติมันนะครับแล้วชิมดูรสชาติ ว่า โอเคไหมโอเคแล้วก็เติมด้วยนี่นะครับ หอมแดง นะครับใส่หอมแดงลงไป หอมแดงนะครับ น้ำปลาร้า หอมแดงครับ ใส่หอมแดงลงไป นะครับ ใส่หมดเลย ใส่หอมแดงนะครับ ใส่หอมแดงลงแล้วคน คนให้เข้ากันครับ คน คนแล้วชิมดูรสชาตินะครับชิมดูรสชาติก่อน นะครับ ชิมดูรสชาตินิดนึงรู้สึกว่าจะไม่นัวเติมน้ำปลานิดนึง และผงนัว ครับ ตามด้วยน้ำปลาร้า ครับ ลงไป ใครชอบยังไงใส่ตามใจเลยนะครับส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบแบบนี้นะครับ ต่อไปก็คือ มะม่วงนะครับ เราจะใส่มะม่วงนะครับ มะม่วงที่ซอยไว้นะครับ ใส่ดูก่อนว่าโอเคไหมนะครับ ใส่ดูก่อนโอเคไหม พอดีกับรสชาติที่ทำพอดีกับ ตัวนี้ นะครับ ถ้ามันไม่อันนี้ก็ใส่เพิ่มลงไปนิดนึงใส่เอาหมดเลยเดี๋ยวกัน หมดเลย นะครับ ใส่หมดเลย นะครับแล้วคน นะครับขออนุญาต ใช้2อย่าง ครับคน หอมครับหอมหอมกลิ่นน้ำปลาร้าออกมาเลยครับ น้ำปลาร้าเราใช้น้ำปลาร้าขวดนะครับน้ำปลาร้าขวด เราใช้น้ำปลาร้าขวดนะครับผสม คลุกเคล้านะครับ ผสมคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ แล้วก็อันดับต่อไปก็คือ ปลาทูที่เราฉีกเอาไว้แล้วนะครับปลาทู นะครับที่เราฉีกเอาไว้แล้วคนใส่ชอบมากใส่มากอันนี้ปลาทู1ตัวนะครับ กินสำหรับคนคนเดียวครับใส่ลงไป ครับ แล้วคน นะครับ คน และอันดับสุดท้าย ที่จะทำให้รสชาติโอเคนะครับ ก็ จะเติมตัวนี้ นี่คือน้ำพริกนรกปลาป่นมีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับใช้เลยโรยลงไป นะครับ โรยลงไปประมาณสัก2ช้อนนะครับ แล้วตัวนี้มันจะมีรสชาติของมันอยู่แล้ว1เราไม่ต้องใส่เยอะตัวนี้มีรสชาติของมันเพราะว่าปรุงสำเร็จรูปนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็คนคลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับ คลุกเคล้าไปครับ นะฮะ คลุกเคล้า ให้เข้า นะครับ จากนั้น เดี๋ยวลองชิมดูก่อน นะครับรสชาติ ประมาณไหน อร่อยครับ พอดี นะครับ รสชาติของปลาทู รสชาติของ เครื่องที่ผสมอยู่นี้ ถ้าชอบหวานก็เติมน้ำตาลลงไปนิดนึงถ้าคนไม่ชอบหวานก็ จะกลมกล่อม รสชาติก็จะเค็มพอดีพอดีนะครับ เสร็จแล้ว เราจะดูนี้ การจัดวางจานนะครับ เราจะจัดวางจานให้ดู นะครับแล้วส่วนผสมส่วนที่จะใช้โรยหน้าวันนี้หนึ่งจะให้มันหอมนี่คือสะระแหน่ครับเราจะใช้สะระแหน่นะครับ ตัวนี้ วาง ครับ ตักใส่ รสชาติ ชิมดูตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนผมเองคนบ้านทุ่งกุ้งกรกฎใช้รสชาตินี้นะครับ กินรสชาตินี้อ้าวดูกันเอา มื้อเย็นนะครับ มาปรุงแล้วก็จัดจานลงไปนิดนึงอาหารมื้อเย็น ไดเอทไม่อ้วนรับประกันครับ เสร็จแล้ว นะครับ ขออนุญาตใช้มือ ก็ ใส่ลงไปนิดเดียว แต่งหน้าให้มันสวยๆนิดนึงไม่ต้องเยอะครับไม่ต้องเยอะเพราะว่าเราลองด้านล่างไว้แล้วนะครับ เราลองด้านล่างไว้แล้ว แต่ที่ส่วนผสมที่ชอบที่สุดลูกโดดครับ ใส่ลงไป โรยด้านบนนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ ยำมะม่วง ใส่ปลาป่นน้ำพริกนรกนะครับ ยำมะม่วงปลาป่นน้ำพริกนรก แซ่บๆผสมเนื้อปลาทูนะครับ เนื้อปลาทูอร่อยอร่อย นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับ ยำมะม่วง วันนี้นะครับ ในสไตล์ของคนบ้านทุ่งกุ้งกรกฎครับ สวัสดีนะครับ